มาดูโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะพี่ป๊อปจะบอกว่าข้อนี้พี่ป๊อปก็เพิ่งอ่านไปเมื่อ1นาทีที่แล้วแล้วก็ imagine หรือว่าจินตนาการว่าถ้าทำด้วยสมการก็ดีนะ เขาบอกว่างี้ ในวันจันทร์เนี่ยครับพ่อเนี่ยมาสังเกตมาตรวัดน้ำมันปรากฏว่ามีน้ำมันเหลืออยู่1/4ของถัง ตอนแรกนะครับเด็กๆว่ามีน้ำมันเหลืออยู่1/4ของถัง ครับ ก็เลยเติมให้เต็มถัง โอเค ก็เหมือนพี่ป๊อปเวลาไปเติมน้ำมันถ้าเหลือน้อยๆก็เติมมันเต็มถังไปเลยแล้วก็ใช้รถทุกวันจนกระทั่งคืนวันเสาร์ อ๋อนี่ วันจันทร์ไปจนถึงคืนวันเสาร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์6วันถูกป่ะตัดวันอาทิตย์ออกไปก็6วัน ใช้ไป6วันนะครับ อ่ะแล้วไงต่อ เขาก็เลยบอกว่าพ่อเนี่ยก็สังเกต มาตรวัดน้ำมันอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเหลือน้ำมันอยู่1/8ของถัง ปรากฏว่าเหลือน้ำมันอยู่1/8ของถัง ครับถ้าการใช้รถยนต์เนี่ยใช้น้ำมันวันละเท่านี้โอเค วันละเท่านี้เพราะฉะนั้นวันละเท่านี้6วัน ใช้ไป14คูณ6ครับ4 6 24ทด2 84ลิตร ครับแปลว่าตอนนี้หนูใช้น้ำมันไป84ลิตรนะครับ เอ๊ะแล้ว84ลิตรมันคืออะไรเด็กๆดูดีๆก็คือตอนนี้ ตอนแรกหนูเติมไปเต็มถังแล้วใช่ไหมเติมไปเต็มถังละ ครับพี่ป๊อปให้ถังจุ x นะ ขอใช้สมการเลยนะ ให้ถังจุ x ลิตร แล้วเราเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ1/8 x นี่คือเหลือเพราะฉะนั้นแปลว่าใช้ไป7/8ของถัง x ลิตร นะก็คือ7/8 x ถังจุ x ไงหนูเหลืออยู่1/8แปลว่าใช้ไป7/8ของถังซึ่งก็เลยใช้ไป7/8 x ลิตรอ่ะเขียนก่อน7/8ของถัง เท่ากับ7/8 x ลิตร อยู่ใช้ไป84ลิตร แล้วอยู่ก็ใช้ไป7/8ของ x เพราะฉะนั้นก็จับมันเท่ากันซะสินะครับก็เป็น7/8 x เท่ากับ84อยากหา x ก็ คูณ8/7ครับ8หารอยู่ไปคูณ7คูณอยู่ไปหารครับตัด7 12นะ12 7 84อ่ะ12 8 96ครับแปลว่าถังเราจุ96ลิตร คราวนี้เขาพูดว่าไง ถามว่าเช้าวันจันทร์เนี่ยคุณพ่อเติมน้ำมันไปกี่ลิตรเด็กๆตอนแรกมีน้ำมันอยู่1ใน4แปลว่าหนูเติมไป3ใน4ขออนุญาตเอาหน้าออกนะครับ นะ ตอนแรกมีน้ำมัน1ใน4แปลว่าเติมไป3/4เพราะฉะนั้นก็เติมไป3/4 x หรือ3/4คูณ96ครับ4ตัด4 2 8 4 4 16ครับ24 3ก็72ลิตร มีลูกศิษย์พูดเสมอนะบอกว่าพี่ป๊อปเป็นคนคิดเลขเร็วอ่ะก็เพลาๆมือให้หน่อย นะครับก็ตามนี้ โอเคครับแล้วเจอกันเด็กๆสวัสดีครับ